นิมนต์ครับหลวงพ่อครับ โอ้ยขอบคุณพระคุณหลายๆนะครับเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปฮับมาอีกนะครับ สวดสามมื้อครับหลวงพ่อครับครับผม
เลยครับ
เชิญเลยครับ ที่นั่ง วี ไอ พี เลย อุ้ยหลวงพ่ออุ้ยอุ้ย อุ้ยบอกอัตโนมัติอุ้ยเอานะเดี๋ยวบอกเอาคันนั้นไปนั่งนั่งเลยครับนั่ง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 พิงไว้พิงไว้ครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวผมไปขับเด้อ หลวงพ่อครับ เดี๋ยวผม ไปขับครับ เอาไปยังหลวงพ่อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เออยัง เดี๋ยวใกล้ไหนใกล้โพด
บ่อยากเหลือเศษซากความหังให้อุกอังคาอยู่ในหัวใจต้องเฮ็ดจังใด จังสิลืมเจ้าได้ สักที สิให้เมาดีกรี ไปอีกกี่ ไห สิให้นอนห้องไห้ไปอีกกี่ หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายเจ้า
จะเล็กแม่บอกเอาหน้าไปใช่ไหม มันยิ้มเลยเป็นจังหวะ โชคเป็นจังหวะเนาะ เอาหายแล้วโอ้โอ้สวดเลยมันสิเมื่อย
หน้ามุด